You such a fucking hoe, I love it. I know you like it more.
อ่าเรามาพบกับช่องเจนไฟเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา จับ เจ้าคันนี้ เห็นไหมโหลดหน้า โชคหน้ามันยาว เดี๋ยวเราจะ โหลดเข้าไปนิ้วหนึ่ง เนื่องจากมัน สูงเกินไป เจ้าของเขา ขับตั้งนานละเพราะมันสูงไปโหลดทั้งหน่อยทั้งนิ้วหนึ่งให้มัน ใช้งานได้ง่ายหน่อย อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นแรกเราเดี๋ยวก็เราต้องถอดล้อหน้าออกก่อน ถอดล้อหน้าซับบังโคลนออก แล้วเดี๋ยวต้องเจาะเจาะเฟรมนี้นิดนึง นี่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป ดูดูหน่อย ตัว เอาวางมัน นี่เราก็ถอดบังโคลนออกหน่อยหนึ่ง นี่เลยเอาน็อตตรงนี้ออก แล้วก็มันจะมีพวกเบอร์แปดอะไรข้างในนี่ ข้างในนะนะเอาออกเลย หน้าเยอะหน่อย หมดเลยอย่างเงี้ยนะนะ ไม่ตัดออกไปเลย นะ เรื่องของเก่าก็เหมือนกัน โอ้ อืม เดี๋ยวแต่เบอร์สี่ใส่มาขัน เอามาเลย เราก็ กะเสร็จแล้ว เราจะมาเปิด เปิดนี้หน่อยดีกว่า ตัดตัวนี้ออกหน่อย หมดเลยนะ มันจะมีรอยอยู่นิดหน่อย อ่ะ นี่เราก็ เจาะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่โชค แล้วก็เซตความสูงกันให้มันเท่ากันสองข้าง แล้วขันน็อตแน่นไปเลยตัวนี้เราเซตไปแล้ว เราทำสูงไว้สามเซน เอาเอาเก็บเขาเข้าไปสามเซน วัดชนขอบเลย ใกล้เคียง ใกล้เคียงสองข้างใกล้เคียงกัน เราขันแน่นเลย แล้วอีกตัวไม่จำเป็นใส่ก็ได้เราแค่ขันล็อกตัวนี้ให้แน่นแน่นที่สุดไปเลย ครับอยู่กล้องกึ่ง อ่าอยู่นี่ เนี่ยได้แล้ว ตัวบนก็ใส่ไม่ได้ เราตัวบน เห็นรู้ไหม นี่น็อตตัวบนตัวเนี้ย มันจะใส่ไม่ได้ ใส่ได้แค่ล็อกแค่ตัวล่างเราขันสองตัวล่างนี่ให้แน่นเลยสองตัวล่างเนี้ย ให้แน่นที่สุดเลย ตึงๆไปเลย พอตึงพอแล้วเดี๋ยวเราก็ ตึงแล้ว เราก็ เก็บอุปกรณ์กลับเหมือนเดิม ก็บางคน บางคนจะได้เจียใส่ยากๆหน่อย เราก็ประกอบนะ เราเลย ติดไปเลย ชิ้นมันนี่ ไหน จริงๆ ไม่ใช่ ใช่ ตัวอื่นจะดูโตกว่าก็ไม่รู้ อันนี้ เราก็ เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้ว หน้าลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ทีแรกจะเห็นโชคมันจะนี่นี่ลงไปประมาณนิ้วสอง จากเดิม นี่ไง ดูทรง ดีกว่าเดิมหน่อย ถ้าไม่งั้นโหสูงปี๊ดเลยช่วงหน้าอ่ะงั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย